สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 1056 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ เมื่อวานนี้นะ Bitcoin นะก็ทะยานขึ้นนะฮะจาก 74,000 นะสู่ 94,000 ฮะวันนี้นะตอนนี้ Market Cap นะฮะของตัว Bitcoin นะขึ้นเป็นอันดับ5นะของสินทรัพย์ทั่วโลกนะฮะ ทองคำยังติดอันดับ1อยู่นะฮะถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นไปถึงทองคำนี่นะฮะก็คงจะระเบิดเถิดเทิงอยู่พอสมควรสำหรับ Bitcoin นะฮะ ช่วงต้นเดือนนะยังอารมณ์หนึ่งนะฮะโมเมนต์หนึ่งนะฮะช่วงปลายเดือนอีกอารมณ์หนึ่งนะค่อนข้างสุดขั้วเลยนะฮะสำหรับสงกรานต์ปีนี้ต้นเดือนนี่ค่อนข้างที่จะหลายคนเนี่ยท้อเลยนะแทบจะไม่ดูพอร์ตเนี่ยพอปลายเดือนนี่รู้สึกนะฮะครื้นเครงอยู่พอสมควรหลายคนก็บอกว่าสาเหตุเกิดจากคุณพอแอดกินนะฮะประธาน SEC คนใหม่เนี่ยเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ แล้วก็เป็นชาวคริปโตเนี่ยแล้วก็มี มุมมองทางด้านคริปโตเนี่ยค่อนข้างเป็นบวกนะเขาก็ลงทุนในตลาดคริปโตด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ฮะวันที่ 23 เมษายนปีนี้เป็นวันเกิดของบริษัท Terraform Labs นะฮะก็ยังยึดวันเกิดบริษัทอยู่นะเพราะว่ายังไม่มีวันเกิดอื่นมาเทียบนะถึงแม้จะใช้วัน Genesis Block แต่มันก็ไม่ตรงนะฮะ Luna C ก็คงยังต้องใช้วันเกิดของบริษัท Terraform Labs ไปจนกว่าเขาจะปิดกิจการนะ แต่มันก็มีเรื่องดีฮะพอหลังวันที่ 23 เมษายนนี้เนี่ยนะฮะมันมีอยู่ 2 เรื่องที่สำคัญเรื่องแรกเลยคือมันมีคู่สัญญาทางการเงินเกิดขึ้นหลังวันเกิดนะ2ฮะมีการทำงานนะกันอย่างลับๆนะไม่เปิดเผยนะหมายความว่าซุ่มเงียบนะฮะไม่เปิดออกมาไม่เปิดไพ่ออกมาแล้วเป็นดาวพฤหัสด้วยนะถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะสำหรับดวงของ Luna C สำหรับปีนี้ถึงปีหน้านะ ประกอบกับปีนี้จะมีช่วงดาวเสาร์เนี่ยโคจรไปทับดาวพุธนะฮะ ซึ่งเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่โชคชัยนะคือมันเหมือนเป็นดาวที่อดทนเหนื่อยยากแล้วประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าสู้แล้วรวยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเสาทับพุธนะแล้วก็ไปทับ ในเรือนสุภะด้วยก็ต้องดูนะแล้วเป็นดาวคู่สัญญาก็อาจจะมีข่าวดีนะฮะตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาไปจนถึงสิงหาเรื่องคู่สัญญาการร่วมหุ้นการลงทุนสำหรับตัวลูน่านะอ่ะอันนี้ก็ว่าไปสำหรับข่าววันนี้นะฮะ ต้องบอกเลยนะฮะว่าราคาของ Bitcoin เมื่อต้นเดือนเนี่ยนะฮะกดลงนะฮะ 74,000 วานได้เก็บของนะเพราะว่ามันทิ้งหางอย่างยาวเลยนะฮะแล้วเมื่อเช้าบ่ายนี้นะขึ้นไปนะฮะ 94,000 74,000 94,000 ห่างกัน 20,000 ดอลลาร์สหรัฐฮะตอนนี้เลยทำให้ Market นะฮะของตัว Bitcoin เนี่ยนะฮะอยู่อันดับ5นะรองลงมาก็คือ1 บิต ทองคำนะฮะหุ้นของ Apple Microsoft นะแล้วก็ Nvidia นะฮะถ้าเกิดขึ้นไปนี่ก็จะเหนือขึ้นไปอีกนะฮะถ้าเกิดขึ้นไปเนี่ยจนประชิดติดอันดับ2นี่ก็จะสนุกนะตอนนี้ Market Cap อยู่ที่อันนี้เป็นสกุลเงินยูโรนะ 1.4 trillion นะฮะจริงๆน่าจะประมาณเกือบ 1.5 1.6 trillion แล้วนะอันนี้ก็เป็น Market นะฮะทองคำลดฮะคุณดูนะวันนี้เนี่ยทองคำร่วงนะแต่ Bitcoin บวกนะถ้าเกิดเปรียบเทียบดู Bitcoin บวก 6% นะอีกประเด็นหนึ่งก็ตอนนี้นะคุณพอแอดกินนะสาบานตนเขารับตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทำให้คณะกรรมการ SEC เนี่ยจริงๆมันต้องมี5คนตอนนี้มีอยู่4คนนะฮะคนหนึ่งเป็นประธานนะอีก3คนเป็นกรรมการนะถามว่าในบรรดา4คนนี้5คนนี้เนี่ยนะฮะคนที่สนับสนุนคริปโตมีใครบ้างก็แน่นอนละฮะประธาน SEC คุณพอแอดกินนะวันนี้นะฮะคริปโตมัมนะฮะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะฮะสำนักข่าวสำนักหนึ่งนะฮะบอกว่าหลังจากได้ประธานคนใหม่เนี่ยหน้าที่ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือการพิจารณา ETF ที่ค้างพิจารณาอยู่มันก็แสดงให้เห็นว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะที่ขยายกันมาสรุปว่ารอคุณพอแอดกินนี่เองนะ ก็จะมีคนที่นะสนับสนุนคริปโตนะคนที่1คนที่2คนที่3อีกคนหนึ่งมาจากฝั่งเดโมแครตนะ เดโมแครตฝั่งนี้เนี่ยนะก็จะเป็นคนที่นะฮะโหวต no ใน Bitcoin ETF นะก็เป็นกลุ่มเสียงข้างน้อยนะถ้าเอาเข้าจริงๆก็คือ3ต่อ3ต่อ1นะฮะไม่เป็นปัญหาฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะผมก็ให้รายละเอียดความเป็นมาของกรรมการ SEC นะซึ่งจะมีผลกับ ETF ต้องบอกเลยนะฮะถ้าเม็ดเงินที่มีการปริ้นขึ้นใหม่เนี่ยยังไม่เข้าสู่ตลาดนะก็คือยังไม่เข้าสู่ระบบการเงินของเราเนี่ยนะฮะเราต้องหวัง ETF ก่อนก็คือเหรียญที่มีเกณฑ์ที่จะได้ ETF ก่อนนะฉะนั้นเนี่ยเหรียญไหนที่มีเกณฑ์ได้ ETF และราคายังถูกอยู่นะฮะแล้วลงมาลากมะม่วงเนี่ยก็พิจารณาตึกตองเอาตามสมควรแล้วกันนะฮะ ต้องบอกเลยเมื่อวานนี้นะฮะ คริปโตมัมนะมารดาแห่งคริปโตนะฮะก็ได้ให้สัมภาษณ์นะว่าเขาก็ดีใจนะฮะที่ประธาน SEC กลับมานะฮะร่วมอยู่ทำงานร่วมกันนะฮะหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจสำคัญสำคัญเนี่ยอยู่ประมาณ3เรื่องด้วยกันก็คือการสร้างและไถ่ถอน spot Bitcoin กับ Ethereum ETF อันนี้แบบเป็น spot แบบคู่นะฮะ Bitcoin ETF นะฮะแล้วก็ Ethereum ETF อีกอันนึงก็คือการพิจารณานะเห็นชอบนะหรือ อนุญาตให้มีการนะฮะ stake Ethereum ETF แล้วก็นะฮะการอนุมัติ ETF คริปโตทั้งหมดเลยฉะนั้นเนี่ยนะหลังจากนี้เนี่ยนะครับประธาน SEC ก็คงจะต้องเร่งสิ่งนี้เองเนี่ยก็คงจะเป็นนั่งร้านให้กับบรรดาราคาเอาคอย ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่มีเงินใหม่เข้ามาเพราะยังไม่มีการปริ้นของอเมริกาเนี่ยนะฮะ ต้องอาศัยเงินใหม่ จากตัวกองทุนกับธนาคารจาก ETF เท่านั้นนะฮะ อีกอันนึงก็เป็นราคาของ Bitcoin ฮะนะปลายเดือนนะต้นเดือนอารมณ์หนึ่งปลายเดือนอารมณ์หนึ่งนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยลงมาปืดปืดปืดหลังจากนี้กลับขึ้นมานะฮะคนละโมเมนต์กันนะฮะซึ่งแท่งสีเขียวๆที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะกำลังจะเข้าเขตแดนเกตราหู เกณฑ์ราหูต้องเสาคู่มิตร นะฮะในดวงของ Bitcoin คือโซนนี้ทั้งโซนแต่ราคาเนี่ยนะฮะ รู้สึกแล้วนะเริ่มรู้สึกกระดิกเข้ามาเข้าเขตแล้วนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตลาด Bitcoin ตลาดคริปโตเรานะฮะถ้าเกิดพวกนี้โตก็โตตามกันนะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของ Luna Sea ซึ่งเป็นบริษัทนะฮะของ Terraform Labs นะจดทะเบียนที่สิงคโปร์วันที่ 23 เมษายน ปี 2018 นะเวลาเที่ยงนะฮะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของ Luna Sea ฮะถามว่ามีผลดีอะไรมีผลกับอายุจรฮะคือดวงอายุจรก็คือ ไอ้รูปดาวตรงนี้นะฮะ อายุชันษาจรเนี่ยโคจรไปเนี่ยนะฮะลัคนาจะอยู่มังกรนะ ทำตัวลึกลับนะบริษัทเนี่ยจะทำตัวลึกลับเพราะดาวประจำตัวเป็นวินาศนะแล้วการงานที่เขาทำนี่ก็แอบแฝงซ่อนเร้นด้วยเพราะการงานของเขาเนี่ยนะฮะ มันเป็นอะไรเป็นวินาศนะวินาศมาเป็นงานแปลว่าทำงานอยู่เบื้องหลังงานลึกลับงานที่จะต้องประสานเพราะเหตุอะไรฮะเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนสหัชชะคือการติดต่อประสานงานการร่วมหุ้น นะการงานเป็นปุตตะการงานที่มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะเกิดขึ้นนะการงานเป็นปุตตะแล้วเป็นเกษตรอยู่ในภพ ราศีพฤษภอีกต่างหากนะการเงินไปอยู่ในคู่ฮะแปลว่ามีการร่วมการลงทุนมีการลงทุนนะฮะมีการร่วมหุ้นนะเอาเงินไปลงทุนเป็นคู่สัญญามีข้อตกลงในลักษณะการเงิน แสดงให้เห็นว่าดวงหลังจากนี้ค่อนข้างดีมากกว่าก่อนหน้านั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะมันมีข้อนึงคือการย้ายถิ่นที่อยู่นะเพราะมฤตยูอยู่ในภพพันธุแสดงว่าหลังจากนี้เนี่ยอาจจะย้ายจากสิงคโปร์นะไปตั้งฐานทัพที่อเมริกาหรือเปล่านะไม่แน่นะฮะการเจรจาข้างลับนะฮะการทำงานอยู่เบื้องหลังมีคู่สัญญาทางการเงินนี่มันก็ดูหมิ่นเหม่กับข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากโดไป ต่อรองคำรับสารภาพนะฮะกับ อัยการนะของอเมริกานะก็น่าสนใจอยู่พอสมควรสัญญารับการงานที่เป็นลับๆไม่เปิดเผยการเงินที่มีหุ้นส่วนคู่สัญญานะแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะน่าสนใจอันนี้ก็เป็นดวงคร่าวๆของ Luna C นะฮะกับ USTC นะคือหลายคนก็อดทนรอนะอีกเรื่องนึงฮะคือพระเสาร์เนี่ยจะโคจรมาทับดาวพุธตรงนี้นะซึ่งเป็นคู่โชคชัยนะก็ดาวเสาร์ทับพุธนี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีนะเขาเรียกว่าจะมีโชคลาภจากศัตรูที่แพ้อำนาจหมายความว่าศัตรูมันแพ้นะ บางตำราก็บอกว่าเป็นคู่นะโชคชัยนะฮะ มันอดทนแล้วได้รับชัยชนะสู้แล้วได้ชัยชนะนะถ้าดาวดวงนี้ในดวงใครแปลว่าสู้อีกอันนึงฮะด้วยความว่าเป็นดาวพุธนะแล้วมันเป็นหุ้นส่วนอยู่เดิมหมายความว่ามันไปอยู่ในภพปัตตนิไปทับพุธเนี่ยนะ ก็อาจจะมีข่าวดีนะที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนใหม่ๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาไปจนถึงวันที่22สิงหานะ นี่ก็น่าสนใจนะอันนี้ก็ดูกันไปสำหรับตัว Luna C นะฮะ อย่างที่บอกฮะว่าตลาดนะคริปโตเนี่ยต้อนรับนะการมาของคุณพอลแอตกินนะฮะ ก็สาบานตนเป็นที่เรียบร้อยนะอีกประเด็นหนึ่งฮะคือมันก็มีข้อความอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนี้นะฮะว่ามันเป็นการพูดนะฮะที่อยู่ในเทเลกราฟนะไอการสนทนาตรงนี้นะฮะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงตัวปลอมนะผมก็ไปเช็คมาแล้วคือ AI ก็บอกว่าบริบทการพูดมันก็คล้ายๆโดนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่ามันปิดท้ายว่ามันเป๊กแน่นอนนะ มันเป๊กแน่นอนคุณลองไปอ่านดูนะฮะอันนี้ก็คือความกาวฮะ นะว่ามันตัวจริงตัวปลอมนะเขาก็บอกนะว่าใช่จะมีการ repeg แน่นอนนะการที่เขาอยู่มอนเตเนโกรเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของเขาเองคือพฤติการและบทสนทนาเนี่ยมันค่อนข้างสอดคล้องแล้วก็ไปพูดถึงเรื่อง คือมันมีประโยคนึงฮะ ที่พูดนะเขาบอกว่าระหว่างการล่มสลายนะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นนะ อย่างไม่คาดฝันนะอาจกล่าวได้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยเราได้สร้างศัตรูไว้มากคือโดรู้ตัวเองว่ามีศัตรูเยอะ ฉันเคยคิดคุณเคยคิดไหมว่าทำไมฉันถึงถูกกักขังที่มอนเตเนโกรเป็นเวลาหลายปี มันเป็นเรื่องความปลอดภัยส่วนตัวและเหตุผลอีกมากมายนะคือถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะฮะโดเนี่ยยื้อไปยื้อมายื้อไปยื้อมาในช่วงที่ไบเดนยังดำรงตำแหน่งอยู่แล้วเป็นประธานเซกคนเดิมนะ คุณสังเกตเห็นไหมการจัดการราคาเนี่ยบอทซื้อขายนะว่ากันไปนะกระดานไหนนะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะกระดานนี้นะมันก็ทำกันทุกกระดานนะ เสร็จแล้วเนี่ยลองนึกภาพนะตัวเองอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะคุณมีเงินเป็นล้านคุณลงทุนไปแล้วคุณสูญเสียทุกอย่าง บางทีเนี่ยคุณอาจจะ อะไรเนี่ยทำเงินได้มากหลายล้านกับที่มีอยู่นะการสูญเสียอะไรก็ว่าไปนะครับแต่มันมีประโยคนึงที่โดพูดตบท้ายนะ ตบท้ายประโยคที่บอกว่าใช่นะเดี๋ยวไปดูอีกท่อนนี้นะ คุณคิดว่าฉันพูดแบบนี้เหมือนกับคนอื่นๆใช่จะมีการรีเปคนะกรุณาติดต่อ รอการตอบกลับและรายละเอียดเพิ่มเติมหลายคนก็บอกว่าสรุปแล้วเนี่ยมันคือโดจริงไหมนะเพราะเขาใช้ชื่อนะที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ว่าโดคอนนะของเทอร่าแล้วก็เป็นแอดมินด้วยอันนี้ก็น่าสนใจฮะคุณก็คิดเอาแล้วกันว่าใช่หรือไม่ใช่นะเพราะการสนทนาตรงนี้เนี่ยมันไม่รู้ว่าใครนะแต่มันก็มีคนกดไลค์เนี่ยเกือบ8คนเหมือนกันนะ อีกประเด็นหนึ่งฮะก็ต้องดูกันไปนะฮะว่า Bitcoin เนี่ยจะทะยานขึ้นไปถึงแสนได้นะภายในช่วงนี้หรือไม่แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้บริษัทของ Trump Media เนี่ยนะฮะได้ไปเซ็นสัญญาข้อตกลงกับ Crypto.com เพื่อที่จะเปิดตัว ETF ต้องรอดูนะฮะว่า ETF ของ Trump Media เนี่ยจะเป็น ETF แบบไหนนะเขาก็บอกว่าเป็น American First ETF ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ถ้าเกิดเขาเข้าตลาดตรงนี้ผมเชื่อว่าทรัมป์ก็คงฝากฝังคุณพอแอดกินให้อนุมัตินะ ETF ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ให้มันออกมาแบบสะบึ้มระหึ่มแล้วกันนะคือทรัมป์เนี่ยนะฮะจะต้องกู้คืนคะแนนเสียงที่ตัวเองเสียไปในช่วงที่ เล่นละครนะฮะภาษีนะเพื่อกดดันเฟดให้ลดดอกเบี้ยผมก็ไม่มั่นใจว่า ดีลระหว่างทรัมป์นะฮะกับพาเวลเนี่ยประสบความสำเร็จหรือไม่เพราะวันนี้เนี่ยทรัมป์นะฟาดงวงฟาดงามาหลายวันผลสุดท้ายออกมาพูดบอกว่าก็ไม่คิดว่าจะปลดพาเวลนะ คือเหมือนส่งสัญญาณว่าเฟดยอมแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะ67 นี้เนี่ยลดหรือไม่ถ้าลดเนี่ยแปลว่ายอมจริงนะเพราะว่าท่าทีก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะไม่ลดให้ใช่ไหมแต่ถ้าลดเนี่ยแสดงว่าการเจรจาของรัฐบาลเนี่ยที่ขู่ฟ่อๆเนี่ยนะฮะเป็นผลนะก็ดูกันไปนะฮะส่วน Coinbase เองตอนนี้รู้สึกว่าจะมีปัญหากับคดีความที่รัฐหนึ่งอยู่นะอันนี้ก็ว่ากันไปส่วนตัว Doge อะ หลายคนก็ติดดอย Doge อยู่นะฮะตอนนี้ทรงของ Doge เนี่ยนะฮะเกิดโซนเขาเรียกว่าโซนซื้อ ถ้าเกิดคุณดูนะราคา Doge เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไอตอนมันเกิดโซนซื้อเนี่ยมันจะเกิดกากบาทสีน้ำเงินที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะนี่คือโซนซื้อนะถ้าเกิดกากบาทสีแดงแปลว่าเกิดโซนขายผมก็อยากได้แอปพลิเคชันนี้เหมือนกันนะแต่ผมจะให้ดูอย่างนี้ฮะเราเห็นตรงนี้ว่าราคาของตัว Doge เองเนี่ยมันลงมาในจุดที่มันเป็นโซนซื้อแล้วเนี่ยนะฮะ โซนซื้อแล้วนะเพราะมันลงมาแล้วมันก็ออกข้างตลอดนะแปลว่ามันกำลังจะเป็นก้นถ้วยรอกลับตอนนี้รู้สึกจะอยู่ที่ 0.7 0.8 แล้วมั้งนะสำหรับตัว Doge นะก็ลากไปเพราะบิตคอยน์นะฮะ อันนี้ก็ว่ากันไปทัมมีเดียนะเปิดตัวนะ อเมริกากับอินเดียเนี่ยใกล้ได้แล้วข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับการค้านะอันนี้ก็เป็นคุณพอแอดกินเนี่ยเป็นการให้สัมภาษณ์ของคริปโตมัมนะฮะตัว Doge เอง trader ก็มองนะฮะเป้าหมายระยะสั้นนะที่ใกล้จะถึงนะเวลานี้ก็คือ1ดอลลาร์นะประมาณ1ดอลลาร์นะคือปกติ Doge เนี่ยนะฮะเวลามันขึ้นเนี่ยนะคุณดูนะ มันขึ้นพอขึ้นไปถึงตรงนี้มันตกกลับลงมาแบบใจหายใช่ไหมพอหลังจากนั้นมันขึ้นนะฮะมันทะลุ all time high เดิมตรงนี้เลยไหมหลังจากนั้นมันก็ตกลงมาให้น่าใจหายใช่ไหม ตัวหลายคนก็คาดการณ์ว่ามันก็คงจะทำเหมือนเดิมก็คือขึ้นนะ ทำให้รู้สึก ดีใจและน่าใจหายแล้วก็ตกกลับลงมาอีกรอบหนึ่ง คือถ้ามันเกิดเป็น pattern แบบนี้ซ้ำๆๆๆนะ ผมว่านะรอบนี้คนที่รอ1ดอลลาร์อยู่อาจจะได้ take profit แล้วสำหรับตัว Doge กันนะฮะ ส่วนชิบะเองทำตัวเป็น W ฮะคุณดูนะเหมือนไหมนี่เป็น W แล้วนะตอนนี้ทรงเป็น W แล้วฮะก็มีโอกาสที่จะทะลุ all time high ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวชิบะนะ ส่วนทำเนียบขาวก็บอกว่าจะมีการประชุมหารือเกี่ยวข้องกับการเจรจาข้อตกลงทางการค้าเนี่ย34 ประเทศในสัปดาห์นี้ ผมว่าเงื่อนไขง่ายๆเลยนะทรัมป์คงจะไปสะกิดบอกว่านะตกลงกันแล้วนี่ก็กรุณาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่ผมจะออกกู้รีไฟแนนซ์ด้วยนะ คือจะกู้ในบางทีมันก็ต้องรีไฟแนนซ์ก็ต้องไปหาผู้ซื้อใช่ไหมคุณจะไปหาผู้ซื้อได้ไงคุณก็ต้องขู่ฟ่อๆให้ประเทศเหล่านั้นมันเจรจาใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นกลเม็ดที่หลายคนบอกว่าเนี่ยอเมริกาจะรีไฟแนนซ์แล้วเนี่ยนะฮะประเทศไหนจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลเขาขยาดจะตายนะทรัมป์ก็เลยใช้วิธีแบบนี้ ตั้งภาษีให้มาคุยแล้วก็มาตกลงแล้วก็มาซื้อนะอันนี้ก็น่าสนใจสำหรับ วิธีการของทรัมป์นะฮะ ก็ว่ากันไปนะฮะส่วนตัว XRP นะ คนนี้เขาก็มองไปถึง50ดอลลาร์เลยนะฮะคือตอนนี้นะฮะขอให้ยืน10ดอลลาร์ พอ10ดอลลาร์เสร็จมันก็ไปต่อได้แล้วครับอันนี้ก็เป็นตัว XRP นะ30ถึง50ดอลลาร์สหรัฐตาม pattern ส่วนรัฐมนตรีคลังนะก็บอกว่าสงครามการค้ากับจีนเนี่ยไปต่อไม่ไหวทรัมป์ก็บอกว่าเนี่ยจะลดภาษีเป็นศูนย์แล้วนะ คือลดภาษีฮะแต่ไม่ถึงศูนย์นะฮะส่วน Coinbase นะ future ก็เปิดให้บริการแล้วอันนี้เป็นการแจ้งเตือนสำหรับ Coinbase นะฮะ มีแต่เรื่องดีเนาะข่าวดีเยอะนะฮะขอให้ขึ้นเยอะๆแล้วกันนะฮะทรัมป์นะออกมากล่าวว่าเขาไม่ตั้งใจที่จะปลดพาวเวลนะสงสัยเนี่ยดิวลับเรียบร้อยแล้วล่ะ คือขู่มา 2-3 วันแล้วนะพอขู่เสร็จอยู่ดีๆมาเปลี่ยนใจอย่างเงี้ย คุณคิดว่าไง นะผมว่าไอ้แรงขู่ของแกเนี่ยมีอิทธิพลนะ ผมก็เชื่อว่าบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดเนี่ยเขาคงสะกิดบอกพาวเวลยอมเหอะนะลดไปเหอะให้ทรัมป์ไปสัก 0.25 ก็ยังดีนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดลดรอบนี้เนี่ยแสดงว่าทรัมป์สำเร็จ ก็ต้องดูกันไปนะฮะ นี่ก็เป็นราคาของ Bitcoin นะหลายคนก็มองก็สันนิษฐานว่ารอบนี้พาวเวลจะปิ้นตังเพิ่มไหมคือการลดดอกเบี้ยก็คือการปิ้นเงินนะฮะอันนี้เป็นภาพคุณพอแอดกินสาบานตนนะตอนแรกก็นึกว่าสาบานแล้วนะ คุณพอแอดกินเนี่ยมีมุมมองกับ XRP กับคริปโตอย่างไรนะซึ่งตัว AI ของ X นะฮะก็บอกว่าเขาก็เป็นผู้ที่สนับสนุนคริปโตนะ แล้วการอนุมัติต้องบอกเลยว่านะมุมมองด้าน ETF เนี่ยนะฮะคุณพอแอดกินเนี่ยเผชิญหน้ากับการตัดสินใจอนุมัติคริปโตมากกว่า 70 รายการ นะฮะรวมถึง ETF ที่เกี่ยวข้องกับ XRP Solana ซึ่ง XRP มีจำนวนการยื่นขอ ETF สูงที่สุดนะใช่ฮะ XRP ยื่นขอมากที่สุด โดยเฉพาะบริษัทสำคัญก็คือ Bitwise Franklin นะค่อนข้างมีความสำคัญนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะเขาก็บอกว่ามุมมองของแอดกินเนี่ยก็มองถึงแม้ว่าจะมีมุมมองเชิงบวก แต่เขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะป้องกันไม่ให้ผู้ นักลงทุนเนี่ยเสียหายเหมือนกันนี่ก็ว่ากันไปสำหรับคุณพอแอดกินนะฮะ คือมุมมองแกบวกแหละฮะดีกว่าคนเดิมเยอะทรัมป์กล่าวว่าภาษีศุลกากรกับจีนเนี่ยมันไม่ถึง 145% หรอกนะแต่จะลดอย่างไรเนี่ยแต่ไม่เป็นศูนย์แน่นอนผมว่าอยู่ประมาณ10นะฮะ 10% น่ะ อีกคนหนึ่งฮะก็ถือว่าปิดจบสำหรับวันนี้แล้วกันนะฮะต้องบอกเลยว่านะ CEO นะของกองทุนหนึ่งก็บอกว่า XRP เนี่ยเป็นเหรียญที่มีผลประโยชน์มากที่สุด Bitcoin เนี่ยสามารถรักษามูลค่าของเงินได้แต่ XRP เนี่ยเป็นการใช้งานจริงนะไม่ต้องสงสัยเลยนะอันนี้คือการให้สัมภาษณ์นะ ก็ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวนะฮะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าระดับกองทุนเนี่ยนะฮะมอง XRP เนี่ย เป็นเรื่องของการลงทุน มันเลยเป็นที่มาของคำขอ ETF ที่มันมีมากที่สุดกว่าชาวบ้านไง นั่นแหละคือสาเหตุ อย่างที่ผมบอกฮะ ถ้ากองทุนเนี่ยนะฮะ ลูกค้าเขาไม่สนใจเหรียญพวกนี้นะเขาไม่ยื่นให้เสียเวลานะฮะ เวลาเขาจะยื่นเนี่ยเขาต้องซาวเสียงลูกค้าแล้วเขาอยากให้ยื่นเหรียญไหน ถ้าคำขอเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่าลูกค้าเขาชอบ ให้คุณไปยื่นนะเขาจะลงทุนนะแบบสำรวจอ่ะเวลาคุณจะเปิด ETF เนี่ยคุณก็ต้องทำแบบสำรวจสอบถามลูกค้าให้สนใจไหมสนใจเหรียญไหนเขาก็ต้องติ๊ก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 มาใช่ไหมฮะผลสุดท้ายเนี่ยมันก็ปรากฏเป็นเครื่องยืนยันประจักษ์ชัดว่า XRP เนี่ยค่อนข้างที่จะมี ETF และมีคำขอค่อนข้างเยอะ คือเอาง่ายๆนะฮะ ไอ้คำขอทั้งหมดเนี่ยผ่านสักครึ่งหนึ่งเนี่ยนะก็บันเทิงแล้ว เพราะมันจะมีนั่งร้านที่ทำให้คนโยกเงินได้ เช่น พอ ETF มาเข้าใช่ไหมฮะ พวกนี้ก็จะขายจากเหรียญนี้แล้วโยก คือเดิมเนี่ย Bitcoin เนี่ยเป็นนั่งร้านให้กับเหรียญ วิธีการเนี่ยเขาก็จะทำกำไรจาก Bitcoin แล้วไหลลงมาเหรียญละเหรียญอื่นที่ไม่ได้ ETF เพราะเงินใหม่ไม่มีนะเงินในการ mint stablecoin ไม่มีเลย เป็นเงินเก่าหมดเลย มันแสดงให้เห็นว่า มันต้องมีการพิมพ์เงินนะอีกสักรอบหนึ่งทรัมป์ก็คงคิดหาวิธีอยู่นะฮะ ก็รอดูกันไปนะฮะ วันนี้เองเนี่ยนะฮะทรัมป์เนี่ย มองเรื่องภาษีอากรเป็นมุมบวกอย่างมีนัยสำคัญทำให้ราคาทองลดฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะฮะทรัมป์กำลังเล่นสงครามค่าเงินแล้วล่ะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราขอให้อดใจรอนะ มันไม่เกินกระทิงนี้แหละนะฮะ ยังไงเสียคุณต้องได้ take profit บางอย่างนะฮะเพื่อหมดหนี้หมดสินบางตัวนะ อย่างที่บอกฮะ ถ้าเกิดคุณต้องการความมั่นคงหน่อยก็คงจะลุ้นกับเหรียญที่มี ETF แต่ถ้าชอบความตื่นเต้นนะคุณก็ต้องลุ้นกับลูน่าเพราะลูน่าเป็นเหรียญเขาเรียกไงลอตโต้ใช่ไหมเหรียญหวยใช่ไหมฮะต้องบอกเลยบางคนมาถามผมบอกเนี่ยลูน่าจะถึง1บาทเมื่อไหร่ ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะคุณไม่ได้ฟังหรือไงว่ามันต้องมีการ peg นะถ้ามันมีการ peg ยังไงมันก็ลากขึ้นไปจนได้แหละ ปัญหาก็คือให้คุณรอการ repeg ลูน่าซีให้ได้นะเดี๋ยวมันก็มานะฮะอยู่ที่คุณจะรอได้หรือไม่ได้เท่านั้นแหละนะมันอันนั้นมันเป็นเรื่องปัญหาคุณละไม่ใช่ปัญหาของเหรียญเพราะเหรียญเนี่ยมันมี เงื่อนไขที่ทุกคนเขารอเหมือนกันนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ